พี่น้องเขามาแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้มกันจ้ะป้าอ้วนจะคั่วเครื่องแกงก่อน คั่วเครื่องแกงให้มันหอมก่อนพี่น้อง เครื่องแกงก็มีพริกแห้งตะไคร้แล้วก็หอมแดงจ้ะ คั่วหอมๆแล้วเราก็มาใส่ไก่ หอมแล้วพี่น้อง ป้าอ้วนสิใส่ไก่ลงไปจ้ะไก่ก็เป็นไก่เหนียวพี่น้องซื้อมา กินผู้เดียวแกงบ่หลายพี่น้อง ซื้อไก่มาจานหนึ่ง คั่วไก่ให้มัน เกือบสุกแล้วพี่น้อง ป้าอ้วนก็สิเฮ็ดกับข้าวบ่ค่อยเก่งเด้อพี่น้องก็เฮ็ดกินตามประสาป้าอ้วน ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจป้าอ้วนเบิ่งคลิปป้าอ้วนจักสามนาทีก็ยังดีเด้อจ้าพี่น้องจ้า ฝากเป็นกำลังใจให้กันนะจ้า ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมและติดตามเด้อจ้า ป้าอ้วนกินบ่ค่อยเผ็ดเด้อพี่น้องใส่พริกบ่ค่อยหลาย กินเผ็ดบ่ค่อยได้จ้ะกินเผ็ดบ่เก่ง คั่วไก่ไปเรื่อยๆ ตื่นแต่เช้าหลายก็บ่กล้าตำพริกแกงแห้งพี่น้องตีห้า ย้านคนอื่นเพิ่นว่าเพิ่นนอนอยู่ ป้าอ้วนสิได้ไปเบิ่งพ่อแต่เช้านะก็เลยเฮ็ดกับข้าวแต่เช้า คั่วไปเรื่อยๆพี่น้อง วันนี้ป้าอ้วนจะเติมน้ำนะพี่น้องเคี่ยวไก่ให้มันเปื่อยๆมันเป็นไก่เหนียวจ้ะ เติมน้ำลงไปพี่น้องโอ้ยมืด เดี๋ยวน้ำเดือดแล้วเรามาเบิ่งกันใหม่เด้อพี่น้อง พี่น้องหม้อเดือดแล้วป้าอ้วนจะใส่หน่อไม้ส้มจ้ะ หน่อไม้ส้มก็ล้างแล้ว ป้าอ้วนมักกินส้มๆเลยบ่อั่น ล้างสองน้ำแล้ว ไก่เหนียวมันมันมันพี่น้อง ป้าอ้วนสิปรุงแล้วพี่น้องบัดนี้ ใส่น้ำปลาพี่น้อง ใส่รสดีพี่น้อง ป้าอ้วนสิบ่ใส่น้ำปลาร้าเด้อพี่น้องป้าอ้วนว่าแกงใส่ปลาร้าแล้วมันเหม็น ผู้ใดมักผู้ใดมักปลาร้าก็ใส่ได้พี่น้อง หน่อไม้ส้มก็เป็นตาอ่อนดีอยู่ดอก ใส่น้ำหลายๆมักสดพี่น้อง เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งอีกเที่ยหนึ่งให้หม้อมันเดือดก่อน พี่น้อง พอแล้วบัดนี้ ป้าอ้วนสิซิมเบิ่งจ้ะ แซ่บแล้วพี่น้องเพราะว่าป้าอ้วน เข้มก็บ่กินเข้มเนาะพี่น้องเนาะป้าอ้วนก็สิกินซ้ำนี่แหละแล้วบัดนี้ป้าอ้วนสิปรุงแล้วเด้อจ้ะ ใส่ผักอีตูพี่น้อง ใส่ได้หลายรสมันก็หอม ซื้อมาห้าบาทมัดแบบนี้ พี่น้องถ้ามาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าอ้วนหน่อยเด้อจ้ะ เป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆช่องนี้นะเด้อพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมและกดติดตามจ้า ขอบคุณค่ะ